อ้าวพอละโงกจ้ะพี่น้องสองดอกจ้า อีกดอกจ้าสองดอกจ้าโดนแล้วจะหุ่มอยู่บ่ออกสวยจ้า อุ้ยอุ้ยจุ่มนี่จ้า จุ่มนี่สวยแฮงจ้ะ มือนี้ได้ใส่สองตาจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่ หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้พาพี่น้องเขาป่าคือเก่าจ้า
ครับผมกลับมาบ้านน้องเมฆคือเก่าครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับ
เมื่อวานตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆบ้านแม่ปามีฝนตกเนาะ
ครับผมซุ่มครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็ไปลุ้นกันจ้าพี่น้องสิได้เก็บเห็ดอีหยังแน่จ้ะสิโศกสิหมานตามใดจ้า
ไปครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้า ก็แดงแกงหวานจ้าอุ้ยสวยจ้ะ อ่าใส่กุ้งกุจ้า สวยจ้ะ ผึ่งขาลายจ้า
ป่าซุ่มเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝนตกบ่ายว่านนี่ครับพี่น้อง
สองดอกจ้า เพื่อนกัน อืมสวยอยู่จ้า สวยอยู่สวยอยู่ อีกดอกจ้าเอาพูดนี่พอสี่ดอกจ้า อืม สาวแหล่จ้า สาวแหล่บ้านน้องเมกจ้าพี่น้อง
เพิ่นนี่ก็ซูนบ่ได้เนาะ คันตั้งขึ้นมาเลยครับพี่น้อง ติดดินน้อยเดียวครับ แต่ว่าคันดอกน้อยๆนั้นติดแน่นอยู่เนาะ
จ้ะ สองดอกจ้า พอปมีเห็นจากดอก
เห็นดอกเดียวนี่
งา สวยๆจ้า อีกดอกจ้ากลางโพนเลยจ้ะ อีกดอกจ้าโฮมนี่สี่ดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ อยู่เลิกอยู่เลิก โอ้ย
โอ้ขาใหญ่ครับ
สาวแหล่จ้า แดงจึ้งครึ่ง สาวแหล่จ้า พี่อีกจ้ะ ดอกนี้สู้เปิดใบตองขึ้นหน่อยหนึ่ง ก่อแดงจ้า ถือแท้เนาะ ดอกนี้ดอกที่เฮาปกไว้เมื่อวานจ้ะพี่น้องโอ้ย บ่ลื่นเก่าปานใดถ้าได้เห็นเลย เล็กนี่แค่แน่แต่บ่เห็นจ้า สาวแหล่จ้าสวยๆจ้ะ สาวแหล่จ้า โดนแล้วจะหุ่มนี่บ่ออก มันออกก็สวยโลด สวยคักสวยแน่เอ้ามีหมองแทะอีก อีกดอกนึงเห็นแล้วเอาเอาเลย โอ้ยดอกนี่
ขาเตี่ยแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
จนใหญ่เลยครับ
โอ้ยขาเพิ่นพอปะมีปุ่นเตี่ยอยู่บ่แนวนี้
เกิดในหลุมบ่
แม่น แข็งดีขนาดขาลายเลือดจ้า อุ้ย สวยจ้ะ ผึ้งเขาสีชมพูจ้ะ สาวแหล่จ้า โอ้ขายาวจ้ะแข็งดีอยู่เด้อจ้ะ เห็ดผึ้งข้ามจ้า โอ้ขาตันพร้อม ขาลายเลือดจ้า ขาลายเลือดจ้า สาวแหล่จ้าสอง ขาลายเลือดจ้าอุ้ยสวย สองดอกจ้า พอพอมีเห็นดอกหนึ่ง
เห็นสองแล้วเห็นแวบๆ เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งหลอดของเลย
โอ้ตาดีแท้นี่บ่
บ่
โอ้บ่ได้เลยดอกนี้
นี่ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
พุ่นได้ดอกในก็มี
นี่แม่นบ่
บ่แม่นเดี๋ยว
นี่
เออ
กำลังแตกจ้า โอ้ บางทีเห็นแต่ดอกเพิ่นจ้ะพี่น้อง ที่สองจ้าโฮมนี่ รวมหนึ่งจ้า โดนน้ำพ่อเรื่อยๆจ้า ดอกหนึ่งจ้าโอ้ยกินอิ่มแล้วนอนเสยเลย เห็นหัวเขาแวบๆ โอ้ยสวยจ้า สองดอกพุ่นเนาะ นี่ดอกน้อยเพิ่นจ้ะ เพื่อนเพิ่น ผมนี่หลายดอกเลยจ้ะ หลายใส่พร้อม หากว่ากันเห็นแต่บานจ้ะ ใส่พอดีค่ำจ้ะ แดงแวบแวบ อ้าวพอละงกจ้ะพี่น้อง สองดอก
จิ้มเลยบ่
โอ้ยกินเลยละ อ้าวสองดอกสวยๆจ้ะ ว่าคันพอเฮ็ดบวกเนาะเฮามื้อนี้เนาะ
นี่ครับ ว่านได้ สี่ห้าดอกอยู่เนาะละโงกเนาะ
แม่นจ้ะ ขาลายเลือดจ้า เพิงขาวเพิงไข่จ้า เบิ่งจ้า ถ้าเฮาไปเห็นมื้อนี้มื้ออื่นนี่บานพุ่นแต่ว่าก็สวยอยู่เด้จ้ะ เพิ่นจะขาสั่นจะเฮ็ดคุมนี่ เป็นตาสวยจ้ะเป็นตาสวย โอ
อาจสิ้กลัวหมูเนาะดอกนี้
ย แดงจึงคืงจ้า
นี่ครับ
โอ้ย สวยจ้า ลังเขียวจ้า แดงลังซ้ำจ้า สองดอก
ตุนน้ำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จักคมได้สิออกจักคมได้สิบ่ออกแล้วเนาะ
จ้าผมนี่บ่ออก สวย
เห็ดกอบ่
จ้า
ว่านได้เห็ดละโงกขาวน้ำดอกหนึ่งเนาะผมนี่
มันนี้บ่ได้
น้ำกันอีกผมไม่พุ่นแล้วครับพี่น้อง
นั่น
พอแล้วบ่
สวยค่ะ แต่สวยแต่ใหญ่
โอ้ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ย
เมื่อวานก็บ่เห็นเนาะ
มื้อวานนี่ โอ้เห็นมื้อวานมาสิได้เก็บมื้อนี้ละอ้าย
<laughs> ไม่ต้องเป็นปกครับ เบิ่งโฮมนี่ครับ
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
นี่เนาะ
จ้า ขายาวอยู่จ้ะ
ดอกเดียวบ่
ดอกเดียวโทนโทน
คนละห่มกับวังหันครับพี่น้อง
จุ่มหนึ่งจ้ะ คนละห่มกับคนละแบบเด้อเห็ดก็เด้อ
นี่นะครับผมเพิ่น แต่ละมือก็สิออก มองไม้ไปเรื่อยเนาะ
จ้า
หักละเลาะห่มเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องจักเพิ่นสิออกอยู่ไสแล้วครับ
แต่ว่ามื้อนี้ ไม่เห็นอยู่ เห็นแล้วบ่
อืม โอ้นี่ดิ
เอ้ย
แม่นบ่ นี่
อืม
แบกคอนอยู่
สิตาดีแท้พอผม
อ๋ออยู่คนละฝั่งก็เห็นคนละแบบเด้
ขาสั่นเด้อจ้าพี่น้องโฮมนี่ นั่น
บางมือก็ออกข้างมองเก่าเนาะ
จ้ะ
บางมือก็ออกฝั่งใหม่ครับพี่น้อง
โอ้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 
สามสิบไปได้แต่ละห่มครับพี่น้อง
สาวแหล่จ้า
อีกดอกนึงครับ ผมเดียวกันนะครับ แม่ป้ามียำเห็ดข้าวดินเลยครับพี่น้อง <laughs> อ่ะตาเห็ดข้าวดินฮะเนาะ
จ้า ผึ้งขมิ้นจ้า
เป็นเห็ดเผิงแสบอีกชนิดหนึ่งครับ
จ้านั่นนั่นนั่นมึงแน่เกือบเต็ง้
โอ ย
เกือบเกือบ
เกือบครับพี่น้อง
นั่น ก่อแดงจ้า
เกือบเนาะ
เกือบเกือบ
<laughs> โอ้พี่พี่ดอกนึง
เฮ้ย
แต่ว่าบ่แม่นเห็ดกอได้ล่ะ
แม่
เกือบเหยียบคือกันทีละ
อุ้ยดอกบักใหญ่เนาะ
แต่เห็นเห็นดอกหน่อย
ดอกบักใหญ่ค่ะอวบๆเลยจ้ะ
<laughs> บางผมก็ออกหลายชนิดเนาะ ออกน้ำกันก็มีครับพี่น้อง แล้วแต่ยามเพิ่นครับ
หน้าหวานจ้า โอ้ดอกนี้บ่ได้ ผึ้งดำจ้า ดอกแหลกของมือจ้ะพี่น้องอุ้ย สวย หน้าหวานจ้า ผึ้งดำจ้า
ครับผมเฮามาดอนนี้ เบิ่งครับเมื่อวานบ่ได้เขาเนาะ แต่ว่าก็มีภูเขาคือเก่าแล้วครับมาเบิ่งมื้อนี้เป็นจะได้ครับ แต่ละดอนก็หลากหลายชนิดครับเห็ดเพียงแต่ว่าเพิ่นสิออกยามใดเนาะ สิออกห่มใดครับพี่น้องลางเทื่อ ห่มเดียวกันก็ออกหลายชนิดครับ เอาลุ้นเบิ่งครับสิได้เก็บบ่ดอนนี้ พอแล้วครับ
หน้าแลจ้ะอุ้ยงาม
ของดอนนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เงียบมิดซีรีครับพี่น้อง สงสัยเขามาแต่เช้าออกเบิดแล้วเนาะ พี่ดอกหนึง
เห็นแล้วบ่
พี่ หมวกลบหลังเห็นพอดีเลย หนาแลคือเก่าครับหมู่เพิ่นเลยเนาะ
สาวแลบ้านนา พี่อีกดอกหนึง
แม่นบ่
แม่น พี่อีกดอกหนึง โอ้ยอยู่หลีขนาดจ้ะ
อยู่นำกันกับเห็ดนาแลเนาะ
จ้า
ยังอยู่ในดอนเก่าอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ยเห็นพอแวบ
อีกดอกหนึ่งครับ
ๆอุ้ย ขาเพิ่นเนาะโฮมนี่เนาะ
ลองเบิ่งเห็ดละโงกก็บ่เห็นเนาะ
จ้า
เห็ดผึ้งขาลายก็บ่มีครับเขาบ่ทันบ่
อืม
ใหญ่ดอนใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง ดอนหนึ่งดอนหนึ่งเนาะสามสิได้ ดอนบางหันได้พ่อสิบสาดอกบ่
ขอที่หลังเนาะ มื้อนี้มีไข่หนึ่ง ละโงกเหลืองมื้ออื่นต้องมีหลายกว่านี้ เพิ่งขมิ้นจ้า อุ้ยสวยๆจ้าพี่น้องนาแลจ้า
ขายาวเนาะ
จ้า
ขาอยู่อกครับ
อู้ขาแฝด อุ้ยจุ่มนี่จ้า สวยๆเลยจ้ะ แข็งเกอเดือจ้ะ เกิดไต่ค้อนจ้ะพอปะมีนี่ก็ตาดีแฮะ เอ้ย พี่น้อง จุ่มนี่สวยแฮงจ้ะ เมื่อวานเราได้เฮ็ดกอเป็นกอกอเนาะ มื้อนี้
แม่นครับ
มื้อนี้ได้เฮ็ดนาแลจ้ะพี่น้อง นี่เป็นสันๆจ้ะ
อีกดอกหนึ่งแล้วก็นี่
บะ นี่ก็แม่นคักๆน่านอีหลี ผมเดียวกันเนาะ
แม่นครับ
โอ้สวยแฮงจ้ะ
ก็ได้บ่
ได้อยู่ พี่
เปิดออกก่อน
อุ้ย พี่ดิ กายบ่ ต้นทุนี่คือซีเมนเนาะ
มากันนะ
จักดอกดอกหนึ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง
ห้องดอกนี่เปิดออกก่อนเนาะ
จ้ะ
ไปเห็นชัดๆครับพี่นะ
มาจ้ะทางนี้จ้ะปะนี้ ดูหมู่เดียวอยู่จ้ะพี่น้อง โฮมเดียวจ้ะ พุ่นยับไปทางพุ่น เอาตัวนี้บ่แม่น มีหลายรุ่นหลายไสเด้อจ้ะ เฮ็ดโฮมนี่ สองคนใด
แม่นบ่ เห็นดอกเดียว
ใบตองทื่นๆนี่แม่นเลยจ้ะ พี่อีกพ่อก็มี
ได้นะ
พี่ นี่สิจ้ะ อุ้ยสวยมุ่นมึงกึ่ง อุ้ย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 
โอ้
อุ้ย เป็นเงาเป็นเงาเป็นเงา สั่นเลยจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนสีจ้ะพี่น้องบานนี้
เห็ดกอเนาะ
จ้ะ
สีเข้มดีเห็นไว้ครับพี่น้อง
แดงดี อุ้ย มาโฮมไหมจ้า
กำลังเหลือมเนาะ
จ้ะ อี อุ้ย
ครับผมอากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้มเนาะครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ถึงผลงานของเฮาครับ
มือนี้ได้ใส่สองตาจ้ะพี่น้อง ถือประมาณเนาะ
ครับผม
เบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ผลงานเขาที่แรกเนาะ
จ้ะตานี่สิเป็นเห็ด กอแดงจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดผึ่งเขาสีชมพูแล้วจ้ะก็เห็ดผึ่งดำเนาะ
ครับผม
เห็ดผึ่งขมิ้นน้อยจ้ะเห็ดผึ่งขาลายจ้า มาตานี่ก็สิเป็นเห็ดขาวดินกับนาแลจ้ะพี่น้องล้วนๆเลยจ้า นาแลก็ได้หมู่บักใหญ่เนาะหมู่หนึ่งเนาะ
ครับผมกำลังงามเนาะ
จ้า
เอาก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง ครับผมเว้านำความหมานก็ถือว่าหมานสุดยอดอีกมือนึงเนาะได้ใส่ซองตาครับพี่น้อง
จ้า ก็ถือประมาณคือเก่า
<laughs>
<laughs> จ้าพิกัดที่มากับปลาบ้านน้องมิกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้กับวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า